ในยุคปัจจุบัน โรคภัยมากมายแฝงตัวอยู่กับทุกพื้นที่ในการใช้ชีวิต ดังนั้น สุขภาพที่ดีคือรางวัลที่แสนมีค่า และเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังมองหา เครื่องดื่มสมุนไพรอาภาเฮิร์บ ตัวแทนสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก โดยความพิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีสรรพคุณต่างๆที่เป็นผลดีต่อร่างกาย น้ำมังคุด น้ำดอกคำฝอย น้ำเก๋ากี้ น้ำมะขามป้อม น้ำขมิ้น น้ำสมอไทยซึ่งเป็นราชาสมุนไพร น้ำชะเอมเทศ น้ำกระชาย มะตูม สมอพิเภก น้ำบ๊วย เพื่อยับยั้งรักษาและบรรเทาให้โรคภัยที่คุณกำลังเผชิญอยู่ กรดไหลย้อน โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจ ดีขึ้นจนรู้สึกได้เมื่อทานต่อเนื่องเป็นประจำ เพื่อยับยั้งการกลับมาเป็นซ้ำของโรค เครื่องดื่มสมุนไพรเข้มข้นอาภาเฮิร์บ เครื่องดื่มสมุนไพรเข้มข้นของคนไทย เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยทุกคน